ทันทุกเหตุการณ์ข่าวมวยโลกทั้งในและนอกประเทศ และวิเคราะห์คู่มวยดัง พร้อมไฮไลท์มวยมันๆ ที่นี้ที่เดียว ป่วนมวยโลก Official Panya Pradabsri หรือเพชรมณี ซี พี เอฟ แชมป์โลก WBC ในรุ่นสตรอเวท หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ชาวไทย ได้คิวขอบเข็มขัดไปชกยังต่างแดนอีกครั้ง โดยจะทำการเปิดศึกล้มแชมป์โลก เพื่อหาแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวในรุ่นนี้กับทาง yudai shigeoka แชมป์โลก WBC เฉพาะกาลชาวญี่ปุ่น หลังจากที่ทางสภามวยโลกหรือ WBC ได้ออกคำสั่งให้ทางเพชรยินดี boxing โปรโมชั่นต้นสังกัดของเพชรมณี ซี พี เอฟ และคาเมดะโปรโมชั่นต้นสังกัดของ yudai shigeoka เปิดศึกประมูลหาผู้จัดศึกเดิมพันแชมป์ในครั้งนี้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา และผลสรุปว่าทางคาเมดะโปรโมชั่นทุ่มทุนยื่นซองประมูลถึง สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญสหรัฐ หรือราวๆ เจ็ดล้านสามแสน บาทเลยทีเดียว คว้าชัยเหนือต่อเพชรยินดี boxing โปรโมชั่นที่ยื่นซองประมูลสู้ไปที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือราวๆ ห้าล้านแปดแสน บาท ทำให้คาเมดะโปรโมชั่นได้จัดศึกนี้ไปสมใจอยาก และคาดว่าทางคาเมดะโปรโมชั่นจะนำศึกนี้ไปจัดร่วมรายการเดียวกับศึกชิงแชมป์โลก ไอ บี เอฟ ในรุ่นมินิมัมเวท หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ระหว่างแดเนียล บัญญาดาเรส แชมป์โลกชาวเม็กซิกัน ที่จะเปิดศึกหาแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวกับทางกิงจิโร่ชิเงโอกะ แชมป์โลกเฉพาะกาลชาวญี่ปุ่น โดยจะลงศึกกันในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม นี้ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น จริงๆแล้วศึกหาแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวระหว่างเพชรมณี ซี พี เอฟ และ yudai shigeoka เคยเกือบจะได้ฟาดปากกันมาแล้วที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา แต่ว่าทางเพชรมณี ซี พี เอฟ ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่เสียก่อน จึงทำให้ศึกนี้ถูกยกเลิกไป และทาง yudai shigeoka ก็ขึ้นชกชิงแชมป์โลกเฉพาะกาลแทน และก็สามารถคว้าแชมป์โลกเฉพาะกาลได้ด้วยการถล่มวิลเฟรโดเมนเดส นักชกจากปาเตริโกไปได้ในยกที่เจ็ด ก็นับว่าเป็นด่านหินของเพชรมณี ซี พี เอฟ มากๆ ที่ต้องเดินทางออกไปชกที่ประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้ แต่ก็จะเป็นบทพิสูจน์ครั้งสำคัญว่าเราคือของจริงหรือไม่ เพราะตอนนี้เพชรมณี ซี พี เอฟ คือแชมป์โลกหนึ่งในสองของไทยเพียงเท่านั้น ส่วนอีกคนก็คือเจ้านูน น็อกเอาท์ ซี พี เอฟ ที่จะต้องเดินทางออกไปชกป้องกันแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ หนึ่งร้อยห้า ปอนด์นอกบ้านเหมือนกันในปลายปีนี้ โดยเจ้านูน น็อกเอาท์ ซี พี เอฟ จะทำศึกล้มแชมป์โลกหาแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวกับทาง Erick Rosa ปาเชนโก แชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ เส้นปกติชาวโดมินิกัน และหากทั้งเพชรมณี ซี พี เอฟ และน็อกเอาท์ ซี พี เอฟ ปราชัยในศึกครั้งสำคัญนอกบ้านครั้งนี้กลับมา นั่นหมายความว่าประเทศไทยจะล้างแชมป์โลกกลายเป็นเขตปลอดแชมป์โลกไปในทันที แฟนๆหมัดมวยโลกชาวไทยก็ช่วยกันส่งแรงส่งใจช่วยเชียร์ให้ทั้งคู่นั้นป้องกันแชมป์โลกให้ได้แล้วกันนะครับผม และหากมีความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ทางแอดมินก็จะมารายงานให้ทราบอีกครั้งนะครับ และถ้าหากแฟนๆหมัดมวยโลกชอบคลิปข่าวมวยโลกนี้ก็ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้กำลังใจแอดมินกันเยอะๆนะครับผม และหากมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ